สวัสดีครับพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
วันนี้เลือกเพลงที่เพชรดีแล้วก็
อ่าตอนนี้เราก็ กำลัง
ทุกอย่าง แต่เพลงเพลงนี้เนี่ย
ขนของขึ้นรถนะครับผม
มันเอื้อต่อสาย
ไปเดี๋ยวเราขนของก่อนนะฮะ
สายเสียงร้องต้องระวัง เพราะว่า มีหลายคนนำมาร้องแล้วก็เผลออ้อนเกินเหตุ พออ้อนเกินเหตุปุ๊บเนี่ยมันทำให้ฟังแล้วไม่เชื่อ
เปิดทำไมเดี๋ยวเปิดทำไม
ซึ่งอ้อนเนี่ยมันต้องผ่านการออกเสียง ปล่อยเสียงมาเบาเพื่อให้มันละมุนไปกับถ้อยคำซึ่งวันนี้เพชรมีอาการนั้นมันไม่ดิ่งพอซึ่งพอไปเปรียบเทียบกับต้นฉบับอย่างพี่ไผ่พี่ไผ่เข้ามาดิ่ง
ไปไป
เปิดประตูให้หน่อย
แต่เพชรออกมาเนี่ยมันมันเหมือนว่า
จ๊ะเอ๋ นะครับ
เสียงมีร้อยเราปล่อยมาแปดสิบ
อะไรแก
ถ้าออกสตาร์ทไปข้างหลังนิดนึงมันก็นิ่งกว่านี้ มันก็เป็นยี่ห้อเพลงได้แต่ดีว่าท่อนฮุกท่อนฮุกมาทีไรดีจริงๆมันไปพอดีตอนท่อนฮุกแต่ท่อน A ต่างๆมีปัญหาตรงปล่อยพลังเสียงมาเหมือนกัน เพราะวันนี้ถ้าเปรียบเทียบการออกเสียงครูเมี่ยงออกเสียงได้สะอาดเตะหัวใจกว่า แต่การเก็บรายละเอียดของเพลง
ขอบคุณครับ และตอนนี้ถึงเวลาที่กรรมการต้องตัดสินใจครับ อยากเป็นกำลังใจให้กรรมการทั้งสามท่านด้วยนะฮะในวันนี้เนื่องจากวันนี้งานหนักเหลือเกินครับผม ตาโดนวันนี้มาดีฮะผมเนี่ย ดูซิว่าใครจะ ได้ตำแหน่งแชมป์ไปครอบครองในวันนี้ฮะสองคะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์คะแนนแรกขอดูจากพี่แอนครับ
นะครับเดี๋ยว
มาดูกันว่าพี่แอนซีเรียมจะ
นี่นะครับพี่พี เอฟ ซี
ไป
เราก็ได้ขนของขึ้นแล้วนะครับ
เปิดประตูให้มันแมวไม่ปิดไม่ได้ไม่กินน้ำ
นี่นะครับ
เงินทุนในวงล้อ
เอาได้เท่าไหร่อ่ะ
ยังยังไม่ได้หมุน
นี่นะครับผม
ไปปิดประตูยัง
เออดีนะ อยากให้ดีดีนะ
โอ้แก้ไขไม่ไหวมันแต่ไม้มันไม้
นะในรถนี่ก็
โอ้เลยนิ้วแหวนกระเด็นเลยนะ
เต็มไปด้วยของนะฮะ
ไม่มีเงินเรื่องห้าหกพันเลยนะขอบอะไรไปจำที
แม่เก็บมาให้นะครับผม นี่นะครับ นี่ครับเราก็จะออกเดินทางแล้วนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน
แบบนี้แจ็ค ของเด่นมาก ตกลงครับ ตกลงเรารู้ไหมครับว่าคนร้ายคือใคร
แม่
รถคันนั้นเนี่ยสวมทะเบียน
กลับแล้ว
โชคดีลูกโชคดีขับรถ
ปลอมครับ
ครับ
แบบนี้แสดงว่าเราจับคนร้ายได้เหรอครับ
ดีๆ ไปโชคดีนะ อืม
ไปแล้วนะแม่
ไม่ใช่หรอกครับพี่กรณ์
อืมโชคดีโชคดีลูก
แม่อยู่ดีมีแห้งเด้อ
เราตามช่องทางผมไป
ไปไป
ปรากฏว่ารถคันนั้นเนี่ยมันย้อนกลับไปที่บึงโขงหลง
อะไร อันมีเงินมีคำไปซื้อมาหาแม่อีกมีเงิน
ไป
ผมก็เลยคิดว่าคนร้ายที่น้ำยา
ปล่อยยากดีนะ
คอยดูย่านะ
เช่ครับ
ย่าไม่สบายหายาให้ย่ากินนะ
ไอ้เจ๊เหรอครับ นี่
หรือว่า
โชคดีลูกโชคดีมีแรงลูก
ตอนนี้หนูยังไม่สบาย
เจ๊
ร่ำรวยเงินทองเฮงเฮงเฮงลูก
ตา
ดูแลย่าด้วย
หากินก็
ธุ อย่าลืมโทรศัพท์อย่าลืม
ใช่เรื่องยังไงแล้วเนี่ยจะติดต่อกลับไป ได้ครับพ่อ
นี่นะครับ
ติดตามด้วยนะพลอย
ไปแล้วก็ออกเดินทางกันนะครับผม พี พี เอฟ ซี นะฮะ ไปนะครับ ถือกล้องได้ไหม
มาก็ไม่ได้ตังค์ให้แม่สักบาท
ไปนะครับ พี พี เอฟ ซี เราก็
บีบแต่ด้วยนะ
ออกเดินทางกันนะครับผม
ใช่ ก่อนเอ้ยมือครับกูกับหลานกูกูไปนั่งพ่อนี่
ก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับ พี พี เอฟ ซี ไม่รีบนะครับผมเพราะว่าเป็นรถส่วนตัวนะฮะ เราก็จะไม่รีบนะครับ
ถึงตอนไหนก็ตอนนั้นนะคะพี่ เอฟ ซี
เพราะว่าเรานอนปกติก็ ถ้าไม่ได้ทำอะไรนะฮะก็ตีหนึ่งเที่ยงคืนครับผม อาจจะนอนนะ เฮ้ยทำไมเสียงรถเป็นอย่างนี้
นี่นะคะ ทางออกบ้านเรานะคะพี่พี่ เอฟ ซี จะมืดๆหน่อย นี่นะคะพี่พี่ เอฟ ซี ดูทางค่ะไปว่า ทางออกไปปากทางบ้านเรานะคะ ก็จะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ข้างทางมันจะเป็น มันจะเป็นนานะคะ เป็นนาแล้วก็ป่าข้าวโพด
ใช่ครับไม่มีไฟนะครับผม
นะคะ
ถึงมีเสาไฟก็ไม่มีไฟนะฮะ ก็อยากให้มีไฟเนาะพี่ เอฟ ซี
มันมันแต่ถ้าถามว่ามันเปลี่ยวไหมมันก็เปลี่ยวอยู่นะคะพี่พี่ เอฟซี
ใช่ครับถ้าขับรถมากลางคืนนะครับผมคนไม่รู้ทางอย่างเงี้ย มันก็อาจจะ หลุดโค้งได้นะครับเพราะว่ามีโค้งหลายโค้งเนาะ
ใช่ แต่มันก็ดีอย่างเดียวมันมันไม่ใช่ป่าถึงว่ามันเปลี่ยวแต่มันไม่ใช่ป่านะคะพี่ เอฟ ซี มันเป็นมันเป็นนานะคะ มันเป็นนาที่ แบบที่ถ่ายให้พี่พี่ เอฟ ซี ดูนั่นแหละค่ะ เป็นป่าแล้วก็เป็นป่าข้าวโพดนะคะพี่พี่ เอฟ ซี เห็นไหมมันก็จะมีรถสวนมานะคะ เราไปเรากลับเราก็ไม่ได้อะไรไปกินหรอกนะคะพี่ เอฟ ซี ก็มีมะม่วง มีมะนาวแล้วก็ได้มะละกอ แค่นี้นะคะพี่ เอฟ ซี
แล้วก็กระเทียมนะครับนิดหน่อยนะครับพี่พี่ซี และแม่ก็ตำน้ำพริกกะปิให้อีกหนึ่งครกนะครับ
ใช่แม่ตำน้ำพริกกะปิให้ด้วยนะคะพี่พี เอฟ ซี เราก็เอาไป เราก็ เราก็ไม่คิดมากนะคะ เพราะว่าเรามีตู้เย็นแช่แล้วนะคะ ถ้าเราเอาอะไรไปเนี่ยเราต้องต้องคิดว่าเอ้ยมันจะเสียหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ก็ไม่อยากจะเอาอะไรไปนะคะ แต่รอบนี้เรามี ตู้เย็นแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้เราก็ถึงทาง
ทางใหญ่แล้วนะครับถึงทางใหญ่แล้วนะครับ
ใหญ่แล้ว
ทางใหญ่แล้วนะครับพี่พี่ เอฟ ซี
แต่ส่องหามอจะไม่ค่อยเห็นนะคะพี่พี่ เอฟ ซี มันมืดมากเลย
เพราะว่ามืดนะครับ ไฟไม่ได้อยู่หน้าเก๋งแบบนี้ไฟมันอยู่ข้างหลังเนาะ
ใช่
มันจะมืดๆหน่อยนะครับพี่พี่ เอฟ ซี
อ่าเราก็เดินทางไป เรื่อยๆนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ตอนนี้เรากำลังเดินทางกับกทมกันก็ไปทำงาน เหมือนเดิมนะคะพี่พี่ เอฟ ซี มาก็ไม่อยากกลับกลับไปแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะมาอะไรประมาณนี้พี่ เอฟ ซี ถ้าเรามาหาญาติผู้ใหญ่มันก็ทำให้เราคิดถึงเวลาตอนเรากลับนะคะพี่พี่ เอฟ ซี
กี่นาทีแล้ว นะครับ
ห้า ตอนนี้เราก็ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ เราจะขับรถไม่รีบนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ก็จะค่อยๆไปค่อยๆมานะคะ
หกสิบแปดสิบนะครับผม
ใช่
กลางคืนเราจะไม่ขับรถเร็วนะฮะ เพราะว่าเราไม่รู้สภาพถนนเป็นยังไงนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผม
โอเคนะคะพี่พี่ เอฟ ซี
ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับพี่พี เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ม.มอส ชาแนล ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ